ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เจ้าอยากไปที่นั่นอย่างนั้นหรือ เสวียหญิงกล่าวถามเมื่อเห็นแววตาของเฉินเซี่ยงนางก็รู้ได้ทันทีว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ ก่อนหน้านี้เจ้าบอกว่ามีแท่นบูชามารฝันขนาดใหญ่อยู่ใกล้กับประตูมิติข้าคิดว่าแท่นบูชามารฝันนี้จะต้องสำคัญต่อปีศาจมารฝันอย่างยิ่ง ดังนั้นมันจำเป็นต้องเข้าไปตรวจสอบ เฉินเซี่ยงกล่าว อันที่จริงเขาตั้งใจจะเข้าสำรวจแท่นบูชามารฝันตั้งแต่อยู่ในสายแร่ผลึกสวรรค์แล้วแต่ที่เขาไม่พูดในยามนั้นก็เป็นเพราะรู้ว่าคนอื่นๆจะต้องห้ามปรามและกลายเป็นประเด็นถกเถียงกันในที่สุด ถ้าเช่นนั้นพวกเราไปสำรวจที่นั่นกันเถอะเสวียหญิงกล่าวพลางถอนหายใจข้ารู้ดีว่าไม่สามารถห้ามปรามเจ้าได้ แต่ครั้งนี้ข้าจะเดินทางไปเพียงลำพังเฉินเซี่ยงกล่าวเสวียหญิงเจ้าเพิ่งคลายผนึกวิญญาณนั่นหมายความว่าเจ้าไม่ได้อยู่ในความแข็งแกร่งสูงสุด ส่วนหญิงหญิงกับเจินอีก็ยังมีหลายเรื่องให้ต้องจัดการ ฉะนั้นข้าออกเดินทางเพียงลำพังจะสะดวกกว่า เฉินเซี่ยงกำลังคิดว่ากวนหญิงควรจะอยู่ปกป้องนิกายต้ากวนส่วนเฉินเจินอีได้ครอบครองอาภรณ์ศักดิ์วิหกเพลิงอีกทั้งยังมีวิถีปีศาจวิญญาณที่ทรงพลังคู่ควรต่อการพัฒนาศักยภาพของนางในอนาคต ไม่ได้ พี่สาวข้าสั่งให้ข้าคอยปกป้องเจ้า ฉะนั้นข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าเดินทางเพียงลำพัง เฉินเจินอีกล่าว เจ้าต้องฟังข้าจุดมุ่งหมายของข้าเป็นสถานที่ที่อันตรายเกินไปหากเจ้าดึงดันจะไปกับข้าก็รังแต่จะพากันไปสู่หายนะเท่านั้น เฉินเซี่ยงกล่าว เขาคิดว่าตนเองไม่สามารถรับรองความปลอดภัยให้กับคนอื่นๆได้เนื่องจากจุดมุ่งหมายของเขาสมควรมีทั้งเผ่าปีศาจมารฝันกลุ่มราชวงศ์สวรรค์มารฝันและตระกูลชั้นสูงของเผ่าสวรรค์มารฝันซึ่งทุกฝ่ายค่อนข้างทรงพลัง ถึงแม้ว่าเผ่าสวรรค์มารฝันจะทำสงครามกับเผ่าปีศาจมารฝันแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเผ่าสวรรค์มารฝันจะไม่เป็นศัตรูกับผู้เชี่ยวชาญในอาณาเขตชั้นเซียน เสวียหญิงพิจารณาอยู่ครู่ก็พยักหน้าเห็นด้วยตกลง ข้ารู้จักกับเจ้ามานานแล้ว ดังนั้นข้าไม่จำเป็นต้องเตือนอะไรเจ้าให้มากความและที่สำคัญเจ้าสามารถกลับมาได้ในทุกครั้ง ช่างรู้ดีเสียจริงเชียว เฉินเซี่ยงยิ้มและลูบสัมผัสแก้มผ่องเสวียหญิงเจ้ารอฟังข่าวดีจากข้าก็แล้วกันระหว่างนี้ข้าต้องการให้เจ้าช่วยขุดค้นมุกนภาที่เกาะมังกรแดงเพราะข้าจำเป็นต้องใช้มุกนภาเป็นจำนวนมากจริงสิเจ้าควรติดต่อกับเจ้าวังเทียนมู่เพื่อหารือเรื่องต่างๆกับนาง เข้าใจแล้ว เสวียหญิงพยักหน้าอันที่จริงนางตั้งใจว่าจะติดต่อหาเจ้าวังเทียนมู่เช่นกันเนื่องจากเจ้าวังเทียนมู่ก็มีความสนิทสนมกับนางเช่นกัน เมื่อเสวียหญิงเห็นด้วยกับเฉินเซี่ยงกวนหญิงกับเฉินเจินอีก็ไม่คิดจะทักท้วงอะไร กวนหญิงไม่สามารถห่อเหินได้ ดังนั้นเฉินเจินอีจึงให้นางหยิบยืมอาภรณ์ศักดิ์วิหกเพลิงเพื่อใช้ห่อเหินในการเดินทาง เฉินเจินอีเป็นปีศาจวิญญาณหนีกว่าที่สามารถโบยบินได้ด้วยปีกพลังปราณส่วนทางด้านเสวียหญิงก็คือเทพพอศูนย์วิหกเพลิงดังนั้นนางจึงห่อเหินได้รวดเร็วกว่าใคร หลังจากสามสาวงามจากไปเฉินเซี่ยงก็ควบคุมกระจกเทพหกวิถีเหาะทะยานไปยังน้ำพุยักษ์กลางทะเลชางหลาน น้ำพุยักษ์เกิดขึ้นจากแรงดันของประตูมิติปีศาจมารฝันซึ่งปัจจุบันมีกระสวยมิติมุ่งตรงไปยังน้ำพุยักษ์เป็นจำนวนมาก แม้กลุ่มราชวงศ์สวรรค์มารฝันจะถือเป็นประชากรส่วนน้อยแต่ก็ยังมีสมาชิกเป็นจำนวนมาก เฉินเซี่ยงกล่าวขณะที่มองไปยังกลุ่มกระสวยมิติสีทองบนท้องฟ้า กระสวยมิติสีทองสะท้อนแสงพรั่งพราวดูโดดเด่นและถึงแม้กระสวยมิติสีฟ้าจะเป็นของกลุ่มชนชั้นสูงแต่กระสวยมิติสีฟ้าก็ไม่ได้ดูหรูหราเหมือนกับของราชวงศ์ ปัจจุบันมีกระสวยจำนวนมากจอดรวมกลุ่มอยู่บนผิวน้ำใกล้กับตำแหน่งของน้ำพุยักษ์ขณะที่มีบางกลุ่มดำดิ่งลงใต้ทะเล ทำไมข้าถึงยังไม่เห็นปีศาจมารฝัน เฉินเซี่ยงพึมพำกับตนด้วยการที่มีน้ำพุยักษ์ปรากฏขึ้นจึงทำให้เขาคิดว่าสมควรมีปีศาจมารฝันปรากฏตัวให้พบเห็น เขาคิดว่าการเปิดตัวของประตูมิติปีศาจมารฝันสมควรเป็นเหมือนประตูมิติเผาสวรรค์มารฝันที่ซึ่งมีกระสวยมิติจำนวนมากทะยานออกมาอย่างทันทีทันใด ช่างเรื่องนั้นจะดีกว่าอย่างไรแล้วเป้าหมายหลักของข้าก็คือแท่นบูชามารฝัน อันที่จริงเฉินเซี่ยงคาดหวังว่าจะได้พบเห็นการต่อสู้ระหว่างเผ่าสวรรค์มารฝันกับปีศาจมารฝันเพื่อที่เขาจะได้วิเคราะห์จุดอ่อนและจุดแข็งของแต่ละฝ่าย อย่างไรก็ตามปัจจุบันเขายังไม่เห็นปีศาจมารฝันแม้แต่ตนเดียว เฉินเซี่ยงควบคุมกระจกเทพหกวิถีเปิดตัวม่านพลังและดำดิ่งลงใต้ผืนน้ำซึ่งท้องทะเลในปัจจุบันมีความปั่นป่วนอย่างรุนแรงเพราะมันมีทั้งแรงดันจากการเปิดตัวของประตูมิติปีศาจมารฝันและพลังระเบิดของสายแร่ผลึกสวรรค์ ต้องทราบด้วยว่าการระเบิดสายแร่ของเสวียงไม่ได้มีเพียงขนวิหกเพลิงของนางเท่านั้นที่ระเบิด แต่ยังมีผลึกสวรรค์คุณภาพสูงระเบิดตัวไปเป็นจำนวนมากและมันก่อให้เกิดพลังระเบิดที่รุนแรงมหาศาล อย่างไรก็ตามการระเบิดตัวของผลึกสวรรค์คุณภาพสูงยังทำให้น้ำในทะเลชางหลานเจือนด้วยพลังงานจากผลึกสวรรค์คาดว่าจะทำให้ผู้คนดูดซับพลังงานได้ง่ายดาย เกี่ยวกับสถานการณ์ในปัจจุบันสามารถกล่าวได้ว่าแผนการเบื้องต้นของปีศาจมารฝันถูกทำลายไปแล้วเพราะไม่มีสายแร่ผลึกสวรรค์ให้พวกมันครอบครองเพื่อทำการพัฒนา ช่างน่าแปลกเผ่าสวรรค์มารฝันคิดกำลังทำอะไรอยู่กันแน่ เฉินเซี่ยงพึมพำอย่างสงสัยนับตั้งแต่กระจกเทพหกวิถีลงมาใต้ทะเลเขาก็ไม่พบเห็นกระสวยมิติแม้แต่ลำเดียว พวกปีศาจมารฝันก็น่าแปลกเช่นกันไม่รู้ว่าพวกมันออกมาจากประตูมิติแล้วหรือยัง เฉินเซี่ยงทำได้เพียงเก็บความสงสัยเอาไว้ในใจและมุ่งหน้าไปยังตำแหน่งของแท่นบูชามารฝัน เดิมทีเขาคิดว่าเผ่าสวรรค์มารฝันจะระดมกำลังเตรียมพร้อมหรือไม่ก็หาวิธียับยั้งการเปิดตัวของประตูมิติปีศาจมารฝันแต่ปัจจุบันดูเหมือนพวกมันจะไม่ได้เคลื่อนไหวอย่างที่เขาคาดคิด ในระหว่างนั้นเขานึกย้อนไปถึงน้ำพุยักษ์จากแรงดันประตูมิติซึ่งเขาคิดว่าแรงดันนั้นสามารถผลักสมาชิกเผ่าสวรรค์มารฝันลอยขึ้นมาได้ไม่ยากแต่จากที่เขาเคยสังเกตมันไม่ได้มีใครปะปนมากับแรงดันของน้ำพุนั้นเลย ไม่ใช่ว่าพวกนั้นถูกจับกินไปหมดแล้วหรอกนะ เฉินเซี่ยงทำได้เพียงคาดเดาไปต่างๆนานา เฉินเซี่ยงควบคุมกระจกเทพหักวิถีดำดิ่งลงไปเรื่อยๆหลังจากผ่านไปได้สักพักเขาก็มาถึงก้นทะเล ท้องทะเลตรงนี้ไม่ได้ลึกมาก เฉินเซี่ยงควบคุมกระจกเทพ6วิถีเปิดใช้งานข่ายพลังตรวจจับและเพียงไม่นานเขาก็สามารถระบุตำแหน่งของแท่นบูชามารฝันได้ มีแท่นบูชามารฝันอยู่จริงๆว่าแล้วเขาก็มุ่งหน้าไปยังทิศทางของแท่นบูชามารฝัน ไม่จำเป็นต้องพยายามมองหาเฉินเซี่ยงก็สามารถพบเห็นแท่นบูชามารฝันได้อย่างง่ายดายเป็นเพราะมันมีความสูงนับพันจั้งมีหนำซ้ำยังเรืองแสงสีแดง สมควรเป็นแท่นบูชาปีศาจมารฝันไม่รู้ว่ามีสิ่งใดซ่อนอยู่ในนั้น เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วแท่นบูชานี้สร้างขึ้นโดยฝีมือของปีศาจมารฝันหรือเป็นการช่วยเหลือของหกตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตา การได้เห็นแท่นบูชามารฝันขนาดใหญ่ยักษ์ย้ายยิ่งทำให้เฉินเซี่ยงเกิดความสงสัยมากยิ่งขึ้น เมื่อพิจารณาด้วยขนาดของแท่นบูชานี้เฉินเซี่ยงก็คิดว่ามันสมควรมีบางสิ่งซ่อนอยู่ภายในอย่างแน่นอน สิ่งที่อยู่ภายในแท่นบูชามารฝันนี้สมควรมีความเกี่ยวข้องกับปีศาจมารฝันอย่างแน่นอนไม่รู้ว่ามันสำคัญต่อปีศาจมารฝันมากแค่ไหน เฉินเซี่ยงควบคุมกระจกเทพ6วิถีให้เคลื่อนที่ไปด้านบนแท่นบูชามารฝันขนาดใหญ่ เสี่ยวจิงเจ้ามีการค้นพบบ้างไหม เฉินเซี่ยงถามกับน้องสาวเสี่ยวจิงเจ้าคิดว่าพวกเราสามารถทำลายแท่นบูชานี้ได้หรือไม่ แท่นบูชาปีศาจมารฝันมีความอันตรายมากแม้กระทั่งแท่นบูชาปีศาจมารฝันขนาดเล็กในเกาะมังกรแดงวังเทียนมู่และอาณาจักรปิวิญาณนีกัวก็ล้วนแล้วแต่สร้างความหวาดกลัวให้กับผู้คนในสถานที่นั้นๆอย่างไรก็ตามเฉินเซี่ยงสามารถทำลายแท่นบูชาปีศาจมารฝันที่เกาะมังกรแดงได้อย่างง่ายดายและด้วยเหตุนี้เขาจึงมีความคิดที่จะทำลายแท่นบูชาปีศาจมารฝันขนาดใหญ่ยักษ์ย้าย พี่ใหญ่แท่นบูชานี้ค่อนข้างอันตราย ดังนั้นท่านจะต้องระวังให้มาก เสี่ยวจิงกล่าว เข้าใจแล้วเอาเป็นว่าข้าจะระมัดระวังให้มากที่สุด เฉินเซี่ยงพยักหน้าขณะที่ควบคุมกระจกเทพ6วิถีเคลื่อนที่เข้าไปใกล้แท่นบูชาปีศาจมารฝันขนาดใหญ่ยักษ์ย้าย เมื่อกระจกเทพ6วิถีเข้าไปใกล้กับแท่นบูชาปีศาจมารฝันพอสมควรเสี่ยวจิงก็ค้นพบความผิดปกติ แท่นบูชานี้มีแรงดึงดูดที่ทรงพลัง เสี่ยวจิงอุทานขึ้นพี่ใหญ่แรงดึงดูดนี้กำลังจับจ้องพวกเราโดยเฉพาะดูเหมือนมันกำลังจะดูดกลืนพวกเรา เจ้าสามารถสลัดตัวออกจากแรงดึงดูดได้หรือไม่ เฉินเซี่ยงเร่งถามเขาเองก็สัมผัสได้ว่าแรงดึงดูดนี้มาจากอำนาจพลังที่แปลกประหลาดเพราะมันคล้ายกับการบีบตัวของห้วงมิติทำให้พวกเขาถูกดูดกลืนไปตามทิศทางที่กำหนด ไม่ได้ พวกเราไม่มีเวลาเพียงพอ หลังจากเสี่ยวจิงกล่าวจบกระจกเทพหกวิถีก็ถูกแรงดึงดูดกระชากหายเข้าไปในแท่นบูชาปีศาจมารฝันขนาดใหญ่ยักษ์ย้ายณท้องทะเลชางหลานใกล้กับตำแหน่งแท่นบูชามารฝันขนาดใหญ่กระสวยมิติสีทองสองลำได้โผล่ขึ้นเหนือผิวน้ำก่อนที่ประตูกระสวยจะเปิดออกพร้อมๆกัน พี่ใหญ่เมื่อครู่ท่านเห็นหรือไม่ว่ามีมนุษย์วัฏจักรท้าพิภพถูกแท่นบูชาปีศาจมารฝันกลืนกินเข้าไป ชายในเกราะรบสีทองเต็มรูปแบบออกมาจากกระสวยพร้อมกล่าวถามไปยังกระสวยสีทองอีกลำแน่นอนว่าข้าเห็นต้องบอกเลยว่าพาหนะของเจ้านั่นช่างน่าสนใจจริงๆชายในเกราะรบสีทองอีกคนกล่าวตอบอย่างไรก็ตามเจ้านั่นยังอ่อนแอเกินไปโดยเฉพาะเมื่ออยู่ต่อหน้าปีศาจมารฝัน มนุษย์วัฏจักรท้าพิภพมีความอ่อนแอเป็นธรรมดาเพราะถึงอย่างไรวัฏจักรท้าพิภพก็เพิ่งก่อกำเนิดเพียงแสนปี ใช่แม้วัฏจักรท้าพิภพจะทรงพลังแต่สรรพสิ่งทั้งหลายยังด้วยการพัฒนา ในช่วงเวลาที่เจ้านั่นถูกดูดกลืนข้าสังเกตได้ว่าเจ้านั่นรู้ตัวแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ท้ายที่สุดเจ้านั่นก็ไม่มีความแข็งแกร่งมากพอจะต่อต้าน เจ้านั่นสมควรรู้แต่แรกว่าใต้ทะเลมีความปั่นป่วนที่รุนแรงแต่เจ้านั่นก็ยังกล้าสำรวจแท่นบูชาปีศาจมารฝัน ถ้าเจ้านั่นรู้ว่ามีสิ่งใดอยู่ในแท่นบูชาปีศาจมารฝันเจ้านั่นก็คงไม่กล้าเข้าใกล้และจะต้องหนีเตลิดขึ้นมาอย่างแน่นอน พี่ใหญ่ท่านก็พูดเป็นเล่นไปได้มนุษย์วัฏจักรท้าพิภพจะรู้ได้อย่างไรว่าในแท่นบูชานั้นมีสิ่งใดแน่ล่ะว่าหกตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตาจะไม่บอกเรื่องนี้ให้มนุษย์วัฏจักรท้าพิภพได้รับรู้ พวกมันเลือกที่รักมักที่ชังเสมอมาพวกมันจงใจผนึกดวงชะตามารันขันดลาเดวเกลตเอาไว้ในแท่นบูชาปีศาจมารฝันโดยเป็นการตัดโอกาสของพวกเรา ใช่พวกมันรู้ดีว่าหากพวกเราได้ครอบครองดวงชะตามารฝันขนาดเล็กพวกเราก็จะสามารถบดขยี้ปีศาจมารฟันได้ไม่ยากเย็นด้วยเหตุนี้แล้วพวกมันจึงต้องการตัดโอกาสของพวกเรา หกตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตาครอบครองดวงชะตาขนาดเล็กแห่งวัฏจักรมารฝันเป็นเวลาเนิ่นนานแต่หากว่าพวกมันต้องการส่งมอบให้กับปีศาจมารฝันก็หมายความว่าพวกมันต้องการให้ปีศาจมารฝันบดขยี้พวกเราให้สูญสิ้น ดูเหมือนว่าสมาชิกราชวงศ์สวรรค์มารฝันทั้งสองจะมีสถานะสูงส่งในราชวงศ์สวรรค์มารฝันมิฉะนั้นจะไม่รู้ตื้นลึกหนาบางของแท่นบูชาปีศาจมารฝันขนาดใหญ่ยักษ์ย้ายเช่นนี้ ปรากฏว่าภายในแท่นบูชาปีศาจมารขานคนใหญ่ยักษ์มีดวงชะตาขนาดเล็กแห่งวัฏจักรมารฝันเสียอย่างนั้น ในความเป็นจริงแล้วดวงชะตาแห่งวัฏจักรเป็นสิ่งที่อันตรายยิ่งยวดส่วนประเด็นที่ว่าเฉินเซี่ยงสามารถเข้าถึงดวงชะตาท้าพิภพโดยไม่ได้รับอันตรายก็เป็นเพราะเขาคือเทพบิดรแห่งวัฏจักรท้าพิภพนั่นเอง หากเฉินเซี่ยงได้พบเจอดวงชะตาแห่งวัฏจักรอื่นก็ไม่มีใครล่วงรู้ว่ามันจะเป็นเช่นไร พี่ใหญ่มหาดวงชะตามารฝันถูกทำลายไปแล้วจริงหรือ สมควรเป็นความจริงมิฉะนั้นวัฏจักรมารฝันจะไม่พินาศอย่างที่เป็น เชื่อว่ามหาวงชะตาถูกทำลายโดยฝีมือหกตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตา ไอ้พวกเผ่าพันธุ์ดวงชะตาช่างบัดซบยิ่งนัก เดิมทีปีศาจมารฝันก็ถูกเลี้ยงดูโดยพวกมันไม่เช่นนั้นปีศาจมารฝันจะไม่สามารถพัฒนามาสู่จุดนี้ได้ ปัจจุบันเผ่าพันธุ์ดวงชะตาก็พบความสูญเสียจากปีศาจมารฝันอยู่ไม่น้อย ดังนั้นพวกมันจึงพยายามบีบบังคับให้พวกเราต่อสู้กับปีศาจมารฝัน น้องรองปัจจุบันเผ่าพันธุ์ดวงชะตากำลังคาดหวังว่าสงครามระหว่างพวกเรากับปีศาจมารฝันจะสร้างความสูญเสียแก่พวกเราและปีศาจมารฝันหรือไม่ก็เป็นการสู้รบที่กินเวลายาวนาน พวกมันไม่เคยมีความน่าเชื่อถือและยังคงทำสิ่งที่น่ารังเกียจตลอดเวลา ชัดเจนว่าพี่น้องคู่นี้มีความเกลียดชังต่อหกตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตา หลังจากเฉินเซี่ยงถูกดึงดูดเข้ามาในแท่นบูชาปีศาจมารฝันเขาก็ค้นพบความผันผวนของพลังงานที่ทำให้รู้สึกคุ้นเคย กลิ่นอายพลังนี้เป็นของดวงชะตาแห่งวัฏจักร เฉินเซี่ยงอุทานขึ้น เต่าเทพท้าพิภพเป็นดวงชะตาท้าพิภพขนาดเล็กที่ซึ่งอยู่กับตัวเฉินเซี่ยงตลอดเวลา ดังนั้นเขาจึงตระหนักได้ว่าพลังงานที่ผันผวนนี้เป็นพลังงานจากสิ่งใด แม้จะเป็นดวงชะตาแห่งวัฏจักรอื่นแต่ลักษณะของพลังงานที่ผันผวนไม่ได้มีความแตกต่างแต่อย่างใด สถานที่แห่งนี้เป็นที่ผนึกดวงชะตาวัฏจักรเสียอย่างนั้น หากพิจารณาจากกลิ่นอายพลังมันก็ควรเป็นดวงชะตาแห่งวัฏจักรมารฝัน เฉินเซี่ยงค่อนข้างประหลาดใจทำไมดวงชะตามารฝันถึงอยู่ที่นี่ หรือจะเป็นฝีมือของเผ่าพันธุ์ดวงชะตา พี่ใหญ่ดวงชะตามารฝันนี้เป็นขนาดเล็กและมันเป็นโอกาสเก็บเกี่ยวของพวกเรา เสี่ยวจิงกล่าวอย่างตื่นเต้นหากเผ่าพันธุ์ดวงชะตาผนึกดวงชะตามารฝันไว้ที่นี่มันก็ถือเป็นการมอบของขวัญให้กับพวกเรา พวกเราสามารถเก็บเกี่ยวได้จริงหรือ เชื่อว่าดวงชะตามารฝันค่อนข้างทรงพลังข้าเกรงว่าจะไม่สามารถแบกรับมันได้ เฉินเซี่ยงกล่าวพลังงานที่กำลังผันผวนในปัจจุบันทำให้เขารู้สึกอึดอัดและค่อนข้างกดดัน พี่ใหญ่อย่าลืมว่าพวกเรามีดวงชะตาท้าพิภพขนาดเล็ก เสี่ยวจิงกล่าววัฏจักรท้าพิภพเป็นอาณาเขตของพวกเรา เต่าเทพท้าพิภพเป็นดวงชะตาขนาดเล็กของวัฏจักรท้าพิภพหากเผชิญหน้ากับดวงชะตาวัฏจักรอื่นภายในวัฏจักรท้าพิภพเต่าเทพท้าพิภพจะด้อยกว่าได้อย่างไร จริงด้วย เฉินเซี่ยงตบเข่าฉาดก่อนหน้านี้เขามีความรู้สึกหวั่นเกรงในอำนาจพลังของดวงชะตามารฝันแต่หลังจากได้ยินถ้อยคำของเสี่ยวจิงเขาก็รู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาทันใด ดวงชะตามารฝันที่อยู่ในวัฏจักรท้าพิภพจะมีความแข็งแกร่งกว่าดวงชะตาท้าพิภพเชียวหรือ แม้กระทั่งคู่พี่น้องจากราชวงศ์สวรรค์มารฝานก็ยังไม่มีอำนาจพลังมากพอที่จะเผชิญหน้ากับดวงชะตามารฝันสิ่งนี้อธิบายได้ว่าดวงชะตามารฝันมีความทรงพลังเพียงใด อย่างไรก็ตามเฉินเซี่ยงผู้นี้คือเทพบิดรแห่งวัฏจักรท้าพิภพและที่สำคัญเขามีดวงชะตาท้าพิภพขนาดเล็กอยู่กับตัว ครั้นแล้วเฉินเซี่ยงก็ได้นำเตาเทพท้าพิภพออกมาจัดตั้ง จากนั้นจึงเพ่งจิตเชื่อมโยงกับเตาเทพท้าพิภพ ช่างวิเศษจริงๆดูเหมือนเตาเทพท้าพิภพจะสามารถยังถึงพลังของมหาวงชะตาท้าพิภพได้ เฉินเซี่ยงอุทานด้วยความประหลาดใจ และแล้วเตาเทพท้าพิภพก็เริ่มการดูดกลืนดวงชะตามารฝันภายในแท่นบูชาปีศาจมารฝันขนาดใหญ่ แม้ว่าเฉินเซี่ยงจะไม่เข้าใจถึงกระบวนการดูดกลืนอย่างแน่ชัดแต่เขารู้สึกได้ว่าการดูดกลืนนี้ได้รับพลังส่งเสริมจากมหาวงชะตาท้าพิภพ ด้วยพลังแห่งวัฏจักรท้าพิภพทำให้เฉินเซี่ยงรู้สึกว่าตนเองเป็นเพียงมดแมลงตัวจ้อย กระบวนการดูดกลืนดวงชะตามารฝันเป็นไปอย่างรวดเร็วและเสร็จสิ้นลงอย่างราบรื่นณขณะนี้แท่นบูชาปีศาจมารขันได้เกิดการถล่มทลายลงส่งผลให้ก้นทะเลเกิดแรงสั่นสะเทือนไปทั่ว เสียงคำรามดังมาจากระยะไกลดูเหมือนว่าปีศาจมารฝันจะรู้แล้วว่าดวงชะตามารฝันสูญหายไป55ดวงชะตามารฝันขนาดเล็กนี้สมควรเป็นสิ่งที่6ตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตาจงใจทิ้งไว้ให้เผ่าปีศาจมารฝันแต่ท้ายที่สุดมันตกอยู่ในมือของข้าเสียอย่างนั้น เฉินเซี่ยงหัวเราะเบิกบานในยามนี้กระจกเทพ6วิถีเปิดตัวม่านพลังและเคลื่อนที่ฝ่าแรงกดดันใต้ทะเล นอ ในเวลานี้น้ำพุยักษ์บนผืนทะเลฉางหลานได้แปรเปลี่ยนสีแดงเป็นปีศาจมารฝันที่ออกมาจากประตูมิติใต้ทะเล
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ